เร็วสิมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนื้อหมาตุ๋นเนื้อหอมนุ่มอร่อย ใครไม่กินจะเสียดาย
จริงด้วยที่ปรึกษาซื้อล่ะ
อ๋อเข้าไปข้างนอกน่ะช่วงนี้ไม่รู้ทำไมหน้าบึ้งไม่ยิ้มแย้ม
เริ่มเดือดแล้วกลิ่นหอมฉุยๆก็ตามมาดูสิไฟมันต้องแรงกว่านี้สิ เอาอะไรมาพัดหน่อยแล้วค่ะมา
แบบนี้ได้ไหมล่ะ
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไร
ที่ปรึกษาซื้อ
เกษียณกันแล้วเหรอถึงไม่ต้องทำงาน
ทำเสร็จแล้วหมาของลุงจิ๋วก็หาเจอแล้ว
ว่าพวกเขามีสี่ทิศนะ
ตรวจทุกทิศแล้ว
ตามถนนตรวจหรือยัง
ตรวจหมดแล้ว
ตามวัดล่ะ
วัดเฉินหวัง
วัดกวนอิมทุกพื้นที่ของอำเภอเหลียงไฉตรวจมาหมดแล้วตามบ่อนก็ตรวจแล้วด้วย
ตรวจเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ตรวจ ยังไม่หมด
งั้นก็รีบไปสิไป
อารมณ์รุนแรงจังเลย
ไปตรวจจะไปตรวจที่ไหนอีกเล่า
ช่วงนี้เข้าไปไปมาแทบมองไม่เห็นแถมยังพูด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 ไม่หยุด
เขาคงไม่ไปบ่อนแล้วพูดเหมือนเดิม
ไป พนันกันไหมพนันก็พนันสิ
แทงแล้วเอามือออกนะเปิดนะจ้า2 3 3 ต่ำจ้า
หยุด
เสียใจด้วยนะใครโดน
คนหยุดเล่น
ช่วยไม่ได้
ถอยออกไปถอยไปยืนข้างๆเร็วๆๆๆๆอย่าให้ต้องเสียเวลารีบถอยออกมา
ที่ปรึกษาสือมีเรื่องอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรเป็นการตรวจประจำวันมาดูว่ามีใครสร้างปัญหาอะไรไหม
ที่นี่ไม่มีใครมาสร้างปัญหาหรอกเล่นกันสนุก
เรื่องนี้มันก็ไม่น่าจะรู้ได้ยังไง
รู้ได้ไง
คุณจะสติดีหรือเปล่าเนี่ย มันสุมหัวกันอยู่ได้มีงานก็ไม่ไปทำทุกวันมาเล่นแต่การพนันฮะ เล่นการพนันทำให้ครอบครัวไม่สงบสุขทำได้อาจต้องตกนรกทั้งเป็น
จ่ายมาเลย
ที่ปรึกษาสือถ้าจะพูดแบบนี้ไปพูดที่โรงเรียนดีกว่าไหมไม่ใช่มาพูดในบ่อนใครจะสำนึก
เจ้าหุบปากข้ายังพูดไม่จบ เจ้าเนี่ย เปิดบ่อนจะทำร้ายชาวบ้านของอำเภอเหลียงไฉ จะมีความผิดร้ายแรง ทุกคนฟังนะข้าสั่งปิดบ่อนจีเสียง
อะไรเนี่ยปิดนะ
ปิดบ่อน
ที่ปรึกษาสือกฎหมายต้าหมิงเปิดบ่อนไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิด
ข้าสงสัยว่าพวกเขาเล่นโกงแอบเล่นขี้โกง
ข้าไม่เคยเล่นโกงข้าไม่เคยโกงทำการค้าเปิดเผยทุกอย่าง
อะไรจะพูดอะไร ไม่ได้โกงมันก็เหมือนโกง
ยังไง
จะทำให้พวกเขาทุกวันสุมหัวจะได้บอลไม่กลับไปดูแลครอบครัวโถ่เอ้ยจะมันฆ่าคนให้ตายทั้งเป็นจะรู้ไหม
ยังไงเนี่ย
จะทำให้พวกเขาหมดทรัพย์สินเงินทองสิ้นเนื้อประดาตัวบางครอบครัวก็ต้องแตกแยกมันควรจะสั่งปิดใช่ไหม
เล่นที่ไหน
สำนึกไม่ทัน
ข้าขอร้องพวกเจ้าเชื่อฟังข้าหน่อยได้ไหม ในอำเภอของเราตัวอย่างก็มีให้พวกเจ้าเห็นแล้ว ลู่ซิ่วกูไง
ลู่ซิ่วกูรีบจ่ายมา
ลู่ซิ่วกูเพราะว่าผีพนันเข้าสิง ทำไมชีวิตของนางไม่ดีสินมากมายต้องอดมื้อกินมื้อมีลูกชายก็ไม่เคยสนใจไม่น่าเชื่อ เป็นเพราะการพนันแท้ๆ
ที่ปรึกษาสือไหวหรือเปล่าไม่เป็นไรใช่ไหม
จะเคยเจอลู่ซิ่วกูไหม
อ๋อลู่ซิ่วกูเหรอนางไม่ได้มาตั้งนานแล้วมาตามหาทำไมอ่ะ
สัตว์เลวข้าจะตามหานางทำไม
เนี่ยอ้าว เขาทำผิดอะไรเนี่ยบอกข้าหน่อยเขาทำอะไรผิด
แย่มากเลยเจ้าเดาไม่ผิด
ครั้งนี้เสียหมดตัว
วันนี้ไม่ตรวจแล้วใช่ไหมใครบอกไม่ต้องตรวจทุกคนตามข้ามา จะพนันอะไรอีกไหม ตามมา
การเล่นการพนันมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายทำลายครอบครัวและทำลายทรัพย์สิน ทั้งทำลายชีวิต
มัน
ไม่ตรวจทั้งนี้ด้วย
ที่ปรึกษาสือไม่ต้องว่าพวกเขาแล้ว
ถ้าว่าอีกพวกเราจะเสียเงิน
มาตามเหมาเดาถูกทุกคำเดาอะไร
เดาคำพูดของเจ้า ที่มาตรวจที่บ่อนเขาจะหาลู่ซิ่วกู
พูดบ้าๆถ้าเพียงยกตัวอย่างถ้ากับนางไม่เกี่ยวกันจะตามหาทำไมเล่า
นั่นน่ะสิเจ้าไม่ได้เป็นอะไรกับนางจะตามหาทำไม
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิผู้ชายตามหาผู้หญิงมีอยู่สองอย่างนั่นแหละ
ถ้าเจ้าไม่ชอบนาง
ก็ตามหาเพื่อแก้เหงาไง มั่วแล้ว นางมีลูกแล้วข้าไม่เคยคิดบ้าอะไร
ตกลงแล้วเจ้าชอบนางไหม
ทำไม
จะตรวจต่อไหม
ทำไม
ที่ถนนตะวันออกยังมีบ่อน
ถนนใต้ก็มี
ถนนตะวันตกก็มี
ถนนเหนือก็มี
ก็ว่าจะมีเบาะแสไง
ไปตรวจหน่อยนะ
ตรวจบ้าอะไร ข้าต้องมีความสุขข้าจะไปหาสาวๆ
从始至今日日记住，一生尽力为民，为了。